คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำส่งเสริมให้ทำตามโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับเกมม้า โอเค นี่คืออัตราการจ่ายเงินของเขานะคะ อ่า ก็คือแถวเดียวเลย วันนี้เราพกทุนมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวขอปรับเบ็ดไปที่ ห้าร้อย นะคะ โอเค ก็ไม่รู้ว่า อุ๊ย ดอกแรก ดอกแรก ดอกแรกได้มา สี่พัน บาท โอ้โห โอ้โห เออ วันนี้เรามากับดวงหรือเว็บเขาดีกันแน่นะ อุ๊ย ได้มาอีกแล้วอะ ได้มาอีกแล้ว ได้มา สี่พัน โอเค ตอนนี้เราได้กำไรมา สี่พันห้าร้อย บาทแล้วนะคะ โอ้ย มาอีก มาอีก มาอีกแล้ว เออ มาอีกแล้ว อืม แค่ หกพันห้าร้อย นะคะ กำไรของเราตอนนี้นะ เอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น มาอีก มาอีก เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เคยเล่นเลย โอเค มาอีก มา เออ นั่นแหละ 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 โอเค อันนี้เป็น น่าจะเหมือนเดิมปะ ยัง ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ โอเค แต่เราได้มา หกพัน หน่อๆเลยเมื่อกี้ โอ้ โอ้ย คิดว่าเป็นตัวทอง ถ้าตัวทองมาบอกเลยว่าสุดมาก โอเค ได้มา แปดพัน แปดพัน บวกอีก สี่พัน โอ้ย ได้มา หมื่นสองพัน แล้วค่ะ โอ้ย เว็บนี้เขาแจก แจกไวจริงๆอะ โอเค เราใช้เป็นตัวเทอร์โบนะคะ หลายคน บางคนเขาก็เล่นแบบว่าตัวปกติเนาะ อันนี้มันชอบหนี เราต้องกดเป็นตัวเทอร์โบนะ นี่ อุ้ย สามสีได้ไหม โอ้ย ได้ธรรมดา สี่พัน โอเค สี่พัน ตอนนี้ ก็ยังดีค่ะ ได้มาหลักหมื่นแล้วนะ ได้มาหลักหมื่นแล้ว อุ้ย ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ได้มา สองหมื่นหกพัน นะคะ สองหมื่นหกพัน เอาอีก เอาอีก ปั่นไป โอเค เบ็ดที่ห้าร้อยนะคะ โอ้ย ดีใจ อุ้ย ตัวสีเงิน ตัวสีเงิน big win big win ค่ะ ตัวสีเงินได้ big win โอเค ได้เท่าไหร่ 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 โอ้ย ได้มา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เราได้กำไรมาทั้งหมดนะ ไม่รวมทุนนะ ได้มา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท โอ้ my god โอ้ย อ่ะ สี่พัน สี่พันอีกอะ ได้มา ได้มาห้าหมื่นเจ็ด โอ้ อันนี้เราไม่ได้พึ่งสูตรนะคะ พึ่งดวงล้วนๆตอนนี้ ก็คือเห็นว่า ชอบแบบนี้ <laughs> จากคลิปที่แล้วที่เล่นเสือมังกรไปอ่ะ คือมันให้บ่อยมาก เราก็เลยลองมาเล่นเกมแบบนี้ดู ก็มีเกมนี้แหละที่น่าสนใจ ก็เลยลองเล่นดู ไม่มีใครเคยรีวิวให้ดูนะเกมนี้ คือมันเป็นเกมที่ แปลกๆ
Nope.
<laughs> โอเค ยอดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท เราได้กำไรมา สี่หมื่น คิดว่าเราจะไปถอนดีกว่า สี่หมื่น นี่คือแบบมหาศาลเลยนะ ทุกวันนี้ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปถอนก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เอ่อ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวเกมต่างๆให้ดูเด้อ บ๊ายบาย